เอ๊ะ ฮะ อัญเชิญสายสัมพันธ์สุดเดือดเหรอ โอ้ ห้าสิบครั้งได้กุ้ง โอ้ ร้อยยี่สิบครั้ง ได้ตัวเลือกสองร้อยครั้งได้ตัวเลือกได้ skill ขอเปลี่ยนคอนเทนต์ฉับพลันเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสุ่มชามี่และโนเอลชุดฮาโลวีนกันนั่นเองกับสองร้อยสิบสามตั๋วเชื่อว่าอย่างน้อยๆต้องมีชามี่และฮาโนฮาโนเอลอะไรล่ะอย่างน้อยต้องมีชามี่กับโนเอลชุดฮาโลวีนอย่างน้อยเราต้องได้มาแน่ๆเพราะฉะนั้นขอดูในที่สิบใบแรกก่อนเลยแล้วกัน <laughs> นั่นเห็นไหมเริ่มมากระลางดีเพราะฉะนั้นลืมตาขึ้นมาอ่ะไม่ลืมตาไม่เป็นไร ทำไมไม่ลืมตาอ๋อเห็นไหมไม่ลืมตาแต่เราก็ได้หน้า skill ไม่ใช่หน้า skill เฮ้ยปากไม่ดี ไม่ลืมตาแต่เราก็ยังได้ เอส เอส อาร์ ได้อะไรขอดูหน่อยซิตาหน่วยกระทิงดำต้องมาอืมเอ๊ะ ไอ้ดูวาลิสอีกแล้วไอ้ดูวาลิสมาอีกแล้วหน้า skill เหรออ่า เล่มแรกอย่างน้อยก็ไม่โนเอลก็ชามี่อ่ะอืม
อ้าว นี่จ้า อร่อยมากเลยนะ
แล้วก็มาดูที่สิบ roll โอ้โหคุณดูสิอันแรกก็ได้หน้า skill รุ่นพี่ชามี่มาแล้วทำไงได้ ไปอันเชิญที่สิบ roll ต่อไปประตูประตูสีทองแต่งตัวสวยงามต่อไปปูเฮ ปัง <laughs> เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องกลับมาใช้สูตรประจำของเราแล้วกดอันนี้ผมมีสูตรใหม่กดตรงนี้รัวๆคุณเห็นไหมกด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 รัวๆกี่ครั้งก็ได้ตามใจชอบกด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 จนอืมดูเรียบร้อย เอส เอส อาร์ แตกอีกรอบแล้วทุกคนสูตรนี้ทุกคนเอาไปใช้กันได้นะ อืม ตอนไม่อัดคลิปมันใช้ได้อ่ะ เออหน่วยกระทิงดำมาเต็มเลย กดสูตรเราเหมือนเดิมกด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  จังหวะนี้แหละเรียบร้อย โอ้ แต่แต่งตัวดีนะ เฮ้ย ประตูไม่ทองแต่ปู่ลืมตา อ้าว นึกว่าต้องประตูทองอย่างเดียวปู่ถึงจะลืมตา ก็ เรียบร้อยอืมตาหน่วยกระทิงดำมาแล้วทุกคน
お菓子をくれないといたずらするわよ。
เอาขนมมาไม่งั้นฉันแกล้งแน่ชามิ โนเอล <laughs> ก็ตอนนี้เราได้โนเอลกับหน้า skill ของรุ่นพี่ชามี่มาอย่างหนึ่งแล้วเรายังขาดหน้า skill โนเอลและตัวละครพี่ชามี่ มาดูกันว่า อีกกิโลอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสาม roll ที่เหลือเนี่ยเออ จริงๆก็ไม่อยากให้การันตีนะเพราะว่าจะเก็บตั๋วไว้รอแอสตาปีศาจด้วย ถ้าเกิดไม่ทันก็คงจะต้อง ต้อง นั่นแหละโอ้คงจะต้องหาสปอนเซอร์ร้านเติมเกมแล้วล่ะทุกคน หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงฟาร์มเพชรได้เร็วขนาดนี้ แน่นอนว่าต้อง แน่นอนว่าทำไงได้ ถ้าเกิดเล่นสายฟรีมันก็อาจจะไม่ได้ฟาร์มเร็วขนาดนี้ เห็นไหมฮะว่านี่เพิ่งเติมไปเพิ่งซื้อไป ผมซื้อผ่านร้าน ไม่พูดชื่อหรอกนะ เพราะไม่มีสปอนเซอร์ <laughs> ให้อีกโลนึงแถมอีกโลนึงไปกดข้ามเลยแล้วกันไม่ขอดูแล้วกันนะอ่ะอืมพอกดข้ามแล้วก็ออกอ่ะอ่าอันนี้น่าจะเป็นรุ่นพี่ชามี่นะ ตัวละครรุ่นพี่ชามี่อ่ะใช่ไหม เพราะว่าเขาก็จะตามหน้า skill เข้ามาหรือไม่ก็อาจจะเป็นหน้า skill ของโนเอลก็ได้ อ่ะเรียบร้อย โนเอล
話しかけないで。
<laughs>
ฉันชื่อว่าโนเอลซิว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ของอาณาจักรนี้
คุณเชื่อพระวงศ์ เดี๋ยวนะ
野蛮なお客には帰ってもらおう。
ฉันจะส่งแขกผู้ป่าเขียวของเรากลับไปเอง เฮ้ยถือว่าได้หัวหน้าไปแจ้งมาถือว่าดีมาก
私が仕切らせてもらうよ。
meta พี วี พี อืมทีมฟ้าล้วนเท่านี้ก็ครบแล้วไอ้ถือว่า รอบนี้ถือว่าดี ถือว่าดี ถือว่าดี อภัยให้ได้ โนเอลกับชามี่ เออขาดอะไรนะขาดอะไรนะลืมไปหมดแล้วเนี่ยขาดขาด skill โนเอลกับตัวชาโอ้โห นี่ถ้าไม่ติดว่าสองร้อยตัวแล้วได้การ์ดเลือกนะไม่สุ่มหรอกนะจะเก็บไปรอเอสตามานะ ดูดิ ร้อยหกสิบแล้ว ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะ เราจะเหลือสิบตั๋วเออนั่นแหละมาสักที สองเล่มเล่มเดียวก็ยังดี ใคร ตัวหน้าตู้
言えないといたずらするわよ。
ไอ้ ไอ้โนเอลหนึ่งดาวแล้ว เฮ้ย ไอ้ระดับ skill อะขอไอ้ถ้างั้นไม่เอาลูกพี่ชาบีก็ได้ขอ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 ดาสขอดา skill โนเอลแล้วกันนะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would
หน้า skill หน้า skill หน้า skill สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วย อ่าสองร้อยแล้ว อาเชยการันตี ขอลูกพี่ฉับ โนเอลก็ได้โนเอลดีกว่า ขอโนเอลแล้วกันนะ ตาเดือดกระทิงดำชัวร์ โนเอล
強さはしっかりした食事から。
なあなあ、その美味しそうなの、
เอ่อดันโนเอลไปให้สุดก็ไม่ได้ นั่น โอ้ชามีเซไป
ตะเตืองใจ
เท่ากับว่าตอนนี้ สองร้อยโลหนึ่งการันตี เท่ากับว่าเราขาดแค่หน้า skill ของโนเอล ได้โนเอลมาสองได้หน้า skill รุ่นพี่ชามี่แล้วก็ตัวรุ่นพี่ชามี่ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้โนเอลขึ้นดาวเป็นดาวที่เป็นสองดาวได้เนี่ย มีวิธีเดียวเลยคือ
トリックオアトリート。
Yeah, boy.
ต้องมาทำ quest ตรงนี้แล้วล่ะ อืม งั้นก็เลือกโนเอลไปแล้วกัน
私が仕切らせてもらうよ。
นี่ หัวหน้ารุ่งอรุณสีทองวิลเลียมเวนเจนส์ ถือว่าเราเอามา combo กับทีมฟ้าเอ๊ะนกร้องไม่หยุดเลยได้ยินปะธรรมชาติแหกปากเลยโนเอล หนึ่งดาวแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้อีกหนึ่งดาวมาอุ้ย นกร้อง แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้อีกหนึ่งดาวมา แล้วเราก็จะได้ passive สองดาวของโนเอลนั่นก็คือเมื่อเริ่มต้น wave ให้ผล debuff เพิ่มความเสียหายที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์กับศัตรูทั้งหมดเป็นเวลาหนึ่ง turn ก็คือทำให้ตีแรงขึ้นนั่นเองก็ โอเค
トリックオアトリート。
เรียบร้อยปลดล็อก passive ของโนเอล แอล อาร์ มาเรียบร้อยแล้ว ทุกคนว่าแบบเนี้ยแบบเนี้ย ถือว่าแบบเนี้ยโชคดีไหมหรือมีใครดีกว่านี้ไหมหรือมีใครแย่กว่านี้ไหมไหนลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยสิว่าแบบเนี้ยมันถือว่าดีหรือมันถือว่าแย่วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เก้ามาดูกันว่า <laughs> อีกสามวันจะไปเก็บตั๋วเก็บเพชรทันสุ่มแอสตาได้ไงวะ ถ้าเกิดมาเก็บไม่ทันต้องทำยังไงอะ
ก้าวข้ามขีดจำกัดนาย